สวัสดีครับ มื้อนี้พาเบิ่งการฉีดปุ๋ยทางใบมันสำปะหลังนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เทน้ำลงไปก่อนใส่ในถังครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือ เทปุ๋ยทางใบเราเพื่อลงไปผสมในถัง อัตราส่วนนี้ก็ 20 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตรครับ หรือผู้ลางคนใส่หลายกว่านั้นก็ได้ประมาณนิดนึงครับ เพื่อบ่เป็นการให้เร่งมันโพดครับ ส่วนต่อไปคือมีผงอะมิโนครับ ใส่ประมาณ 1 ถึง 2 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตรครับ เพื่อเป็นการบำรุงดินไปในตัวครับ สำหรับการคนนะผมก็นี่ล่ะครับ ใช้แนวฉีดนั่นนะคนเอาครับ ง่ายๆครับ อุปกรณ์ง่ายๆ เพื่อความสะดวกสบายครับ สำหรับหัวฉีดของผมนะครับ ผมก็ใช้เป็นหัวฉีดแยกสองทาง เพื่อง่ายในการฉีดพ่น สะดวกสบายต่อเจ้าของครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อครับ ทาง Shopee หรือ Lazada ครับ บ่แพงครับ นี่ก็เป็นมันอายุ 2 เดือนครับ เราก็เร่งต้นมันซะก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ พี่น้องทางใดสนใจหรือข้องใจหม้องใดก็สอบถามได้เด้อครับ สำหรับเรื่องมันสำปะหลัง ขอบคุณครับ